สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้แมดทอยนะฮะมีรถรุ่นใหม่มานำเสนอทุกท่านนะครับ เป็นรถ ผมบอกได้เลยว่าเป็นรถราคาแค่พันกว่าบาทที่คุ้มค่าที่สุดในท้องตลาดในขณะนี้นะครับ แมดทอยเป็นเจ้าแรกๆเลยนะฮะที่ นำเข้ารถรุ่นนี้เข้ามานะฮะเพื่อ ลูกค้าทุกๆท่านเอาใจขา drift ทุกท่านนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับว่ารถที่ผมพูดถึงอ่ะ มันมีชื่อว่า Drift LED หรือว่า Drift 4 Wheel Version LED นะครับก็คือเป็นรถ drift ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดูนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว body Nissan Skyline R34 นะครับให้ดูนะฮะดูเนื้องานของเขานะครับว่า ปกติเนี่ยผมหยิบให้ดูนะฮะ ปกติเนี่ยถ้าเป็นรถราคาพันกว่าบาททั่วๆไปนะครับเขาจะไม่ให้โคมไฟหรือชุดไฟที่งานที่ละเอียดขนาดนี้นะครับแต่ว่าของผมเนี่ย เจ้าเดียวเท่านั้นแมดทอยเจ้าเดียวเท่านั้นครับที่ให้ถึงขนาดว่า body ติดโคมไฟติดชุดไฟมานะครับ เพราะปกติพวกนี้เนี่ยเราซื้อแยกเนี่ยก็เป็นพันนะฮะแล้วก็กว่าจะให้ช่างมาต่อมาติดมาอะไรเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเขาให้มาเลยพูดง่ายๆว่าพันกว่าบาทเนี่ยได้ body นี่ก็เกินคุ้มแล้วนะครับ ยังไม่พอนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูข้างในตัวรถนะครับข้างในตัวรถนะฮะผมอยากให้ดู ฮันแน่คุ้นๆใช่ไหม นัก drift ทั้งหลายนะฮะผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ย มันเป็นฝาแฝดกับรถยี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งแต่ผม ไม่ขอเอ่ยแล้วกันนะฮะเอาเป็นว่า มันเป็นฝาแฝดเด้ๆเลยเป๊ะเวอร์นะครับ ตัวเนี้ย มีโช้คนะฮะโอ้โหพันกว่าบาทพันกว่าบาทที่ไหนมีโช้คให้อย่างเงี้ยไม่มีนะครับปกติถ้าพันกว่าบาททั่วๆไปอ่ะเขาเป็นแค่พลาสติก แบนๆไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ตัวเนี้ยดูการวางนะครับ นี่มันเท่ากับรถราคาหมื่นกว่าบาทเลยนะครับ มือคือพูดง่ายๆมันคือแบบคู่แฝดแบรนด์ดังนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูก็คือว่า ดูมอเตอร์นะครับแม้แต่มอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ไซส์มาตรฐานเลยนะครับหมายความว่าคุณสามารถเอาไป modify ก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ที่ มีความแรงมากขึ้นนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่ารถเดิมๆเนี่ยตัวเนี้ย แรงไม่อายใครแน่นอนนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่โช้คนะครับระบบโช้คนะฮะ สังเกตดูได้ว่าโช้คของเขาเนี่ย เนื้องานเขาจะละเอียดมากนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณมี รถที่ราคาเคยจ่ายเงินพันกว่าบาทแล้วได้อะไรนี้ไหมฮะไม่มีนะครับแมดทอยเจ้าเดียวเท่านั้นนะครับ รถรุ่นนี้เป็นระบบเพลา รถรุ่นนี้เป็นระบบเพลานะฮะคือขับเคลื่อน4ล้อนะครับส่งกำลังมา ตัวนี้ส่วนตัวนี้มีบอลดิฟนะฮะพูดง่ายๆว่า คือถ้าจะแยกระหว่างหมื่นกว่าบาทกับตัวนี้แทบ ดูดีมากครับผมว่าเป็นราคาในประสบการณ์ที่ผมขายพวก RC มาเนี่ยตลอดระยะเวลาหลายๆปีนะครับผมบอกได้เลยว่า ตัวนี้เนื้องานละเอียดที่สุดคุ้มค่าเกินราคาจริงๆนะครับ แม้แต่คันชักนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูคันชักอีกทีนึงนะครับคันชักเนี่ย เวลาเราเลี้ยวนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ มันมีการเชื่อมระหว่างปีกนกแล้วก็คันชักอย่างเงี้ย นะครับ อย่างเงี้ยนะครับถือว่าเป็นเนื้องานที่ละเอียดมากเพราะปกติเนี่ยเวลาเราซื้อรถทั่วๆไปนะครับเราจะได้แค่มอเตอร์ที่วางตรงนี้นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรเลยมอเตอร์เชื่อมกับเฟืองแล้วก็หมุนไปหมุนมาเนี่ยแต่ของเราเนี่ยเป็น แบบเนี้ยแบบรถราคาคันเป็นหมื่นนะฮะแบบเดียวกันเป๊ะเลยโอ้โหแบบคุ้มจริงๆสุดยอดมากนะครับ แม้แต่โฟมตัวกันกระแทกหรือฟองน้ำตัวเนี้ยนะครับปกติพันกว่าบาทไม่มีปกติเนี่ยเราเคยเห็นรถทั่วๆไป มันจะเป็นแค่พลาสติกเนี่ยยื่นออกมาเวลาชนมามันก็จะแตกแต่ตัวเนี้ยเขาให้มาแบบเดียวกับรถราคาแพงๆอ่ะนะครับเนื้องานเขาดีมาก จนถึง โอเคทีนี้เรามาดู ของด้านตัวรถนะฮะจะสังเกตได้ว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นรถราคาทั่วๆไปเขาจะเป็นพลาสติกเชื่อมแล้วเราไม่สามารถจะแยกชิ้นส่วนได้แต่ตัวนี้เราแยกชิ้นส่วนได้เนี่ยอย่างเงี้ยครับสมมุติตัวนี้พังขึ้นมาเราแกะน็อตแค่ตรงเนี้ยเปลี่ยนได้เลยนะครับถือว่า อะไหล่รองรับพอสมควรแล้วก็ประหยัดเงินไม่ต้องมานั่งซื้อใหม่นะครับยางที่ให้มานะครับยางที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นยาง ลายยอดฮิตนะครับ5ก้านนะครับมี ดอกยางพร้อมนะครับ คือเราสามารถพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนตอนนี้ยางที่ให้มาเนี่ยมันเป็นยางวิ่งทางเรียบทั่วๆไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดริฟ ก็เราก็ต้องไปซื้อล้อดริฟมาผมก็มีขาย มีหลายราคาก็แค่ตั้งแต่200กว่าบาท300กว่าบาทอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่า คุณลูกค้าต้องการแม็กแบบไหนแม็กนอกหรือว่าแม็กงานเกรดไหนอย่างเงี้ยครับผมก็มีจำหน่ายให้ยางดริฟอีกก็เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็รีโมทนะครับ รีโมทตัวนี้เนี่ยก็ ถือว่าเนื้องานเขาทำมาดีนะครับปกติ ถ้าเกิดว่าเป็นรถราคาทั่วไปเนี่ยเขาให้แค่ฐาน9โวลต์แค่ก้อนเดียวนะครับแต่ตัวเนี้ยเขาให้มาเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับอันนี้คือจะแถมในกล่องเลยนะครับ8ก้อนนะครับ8ก้อนตัวเนี้ยแถมในกล่องก็คือเราอะใส่ฐานเข้าไป มันดีกว่าถ่าน9โวลต์ยังไงแน่นอนครับมันเป็นถ่าน8ก้อนเนี่ย8ก้อนคือถ่านมาตรฐานและเบาไม่หนักนะครับใส่รีโมทไม่หนักหมายความว่าคุณเล่นรถน้ำมันเล่นทุกอย่างเราจะใช้ถ่าน8ก้อนอยู่แล้วนะครับ แน่นอนว่ามันการันตีถึงเรื่องการระยะการส่งนะครับสัญญาณการส่งเนี่ยทำได้ดีนะครับรีโมทเป็นแบบไกลปืนนะครับขึ้นไกลแน่นอนสะใจแน่นอนนะครับ โอเคแล้วก็ ทีนี้ก็จะมีที่ชาร์จให้นะครับที่ชาร์จกับแบตเตอรี่นะครับโอเคมีแถมให้เรียบร้อยในกล่องนะครับ แล้วก็ โอเค ทีนี้เนี่ยเวลาเราเล่นนะครับเราเลือกได้2แบบก็คือว่า ถ้าเราไม่เอาไฟนะครับเวลาเราไม่ได้ต้องการไฟหรือเวลาเราเอา body ไฟตัวเนี้ยไปติดรถคันอื่นแล้วเราก็ ไม่มี body ไฟเดี๋ยวเราก็เสียบโดยตรงเลยนะฮะกับแบตตัวเนี้ยเราก็เสียบโดยตรงกับตัวรถเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เสียบโดยตรงอย่างนี้ก็เราก็จะเล่นเป็นรถ สามารถ drift ได้เลยคือทั่วไปได้เลยแต่บางคนชอบความ ต้องเรียกได้ว่าเป็นความแปลกใหม่หรือว่าความที่ว่าโดดเด่นนะครับเวลาเราไปเล่นในสนามเราไปแข่งในสนามเนี้ยโอ้โหคนอื่นมีไฟกันหมดเราไม่มี มันก็แปลกๆนะเราก็ ไม่ยอมน้อยหน้าชาวบ้านเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีอย่างนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าซื้อไปเนี่ยคุ้มทุกชิ้นส่วนนะครับ ก็เวลาติดตั้งไฟนะครับ โอเคครับผมจะให้ดูนะฮะว่า สวิตช์เนี่ยตัวเนี้ยคือคุณสามารถไปเสียบกับรถไฟฟ้ารถน้ำมันรถทุกอย่างได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าคุ้มเกินคุ้มจริงๆโอเคเราก็มาเสียบกับตัวรถอย่างนี้ ปลั๊กตัวนี้เราเสียบรถแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะแล้วอีกปลั๊กหนึ่งเราก็มาเสียบกับตัวแบตเตอรี่นะครับก็จะเห็นได้ว่าไฟเขาติดละนะฮะติดละโอเคไฟท้าย โอเคนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป นะครับแบบนี้ ก็เรียกได้ว่าแรงนะครับคันนี้รถพวกนี้ไม่มีผิดหวังผมบอกได้เลยถ้าขึ้นชื่อว่ารถดริฟท์นะฮะผมบอกได้เลยว่า มันต้องขับเคลื่อนสี่ล้อแน่นอนถ้ามันขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยกำลังมันไม่พอมันดริฟท์ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย โรงงานที่เขาทดอัตราเกียร์มาให้เนี่ยหรือว่าแม้แต่แบตเตอรี่ที่เขาให้มา มอเตอร์ที่เขาให้มาทุกอย่างคือเขาได้เซ็ตมาอย่างดีแล้วก็ราคาเนี้ย ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าเกินคุ้มค่าจริงๆลองตัดสินใจดูได้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็โทรสั่งซื้อที่ผมได้ที่เบอร์นี้นะครับ นะฮะก็จะขึ้นที่หน้าจอ แล้วก็ อยากเห็นรายละเอียดสินค้าทั้งหมดก็เข้าไปดูได้ใน www.madtoy.com นะครับ มีอะไรก็สามารถ โพสต์ในเว็บบอร์ดก็ได้ส่งอีเมลหาผมก็ได้หรือโทรหาผมโดยตรงก็ได้หรือจะเม้นใน YouTube นี่ก็ได้เดี๋ยวผมมาตอบให้เลยนะครับ แล้วก็สินค้าทุกชิ้นเนี่ยผมมีบริการส่งถึงบ้าน ด้วยระบบ EMS นะครับ เวลาผมส่งเนี่ยผมก็จะมีหมายเลข EMS ให้นะฮะผมก็จะโพสต์ไว้ที่เว็บบอร์ดผมเลยในเว็บ MADTOY หรือ ต้องการให้ ยังไงบางคนไม่ทันใจโทรมาถามเลยผมก็แจ้งหมายเลขเลย ทีนี้เราก็จะรู้ละหมายเลขสินค้าเนี่ยที่เราโอนเงินวันนี้เราโอนเงินวันนี้ของถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเช็คได้เลยการค้าขายของผมคือ ผมเน้นทำงานคือตรงไปตรงมานะครับ ลูกค้าสบายใจ คนขายภูมิใจลูกค้าได้ของลูกค้ายิ้มนั่นน่ะคืองานของผมนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรละ มีอะไรก็สนใจติดต่อ อย่าลืมนะครับ ติดต่อเพิ่มเติมที่เบอร์นี้นะฮะ เบอร์นี้เลยนะครับ